สวัสดีครับ ใครสงสัยกันไหมครับว่าหนึ่งในไอเดียที่ทรงพลังที่สุดในวงการคณิตศาสตร์อย่างแคลคูลัสเนี่ยนะฮะ จริงๆ แล้วมันมีจุดเริ่มต้นมาจากคำถามที่ง่ายมากๆเลยนะ เป็นคำถามที่เราคุ้นเคยกันดี เกี่ยวกับการเคลื่อนที่นี่เอง วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกันครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ เป็นสถานการณ์ที่คลาสสิกสุดๆ เลย ตำรวจจราจรโบกให้รถคันหนึ่งจอด แล้วก็เดินมาบอกคนขับว่า คุณขับรถเร็วเกินไปแล้ว และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย เพราะคำถามที่มันดูเหมือนจะธรรมดามากๆเนี่ยนะคะ กลับกลายเป็นว่ามันมีความลึกซึ้ง แล้วก็น่าทึ่งซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยล่ะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มจากส่วนที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุดกันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือ การอธิบายการเคลื่อนที่ หรือว่าการบอกตำแหน่งของวัตถุณเวลาต่างๆ ซึ่งฟังดูเผินๆ มันก็เป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมามากเลยใช่ไหมครับ ลองดูข้อมูลการเดินทางของรถคันนี้ในตารางสิครับ มันไม่ได้เป็นเส้นตรงสวยๆเลยใช่ไหมฮะ คือมีทั้งช่วงที่เร่งความเร็วพรวดเดียวในช่วงแรกๆ แล้วก็มีชะลอตัวลง แถมบางทีอาจจะหยุดนิ่งไปแป๊บหนึ่งด้วยซ้ำเนี่ยแหละครับ คือข้อมูลดิบๆของการเคลื่อนที่ในโลกความเป็นจริงของเรา มันจะยุ่งๆแบบนี้แหละ คาดเดายาก ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ เราลองเอาการเคลื่อนที่ของรถที่มันซับซ้อนแบบเมื่อกี้ มาเทียบกับตัวอย่างในอุดมคติที่มันเรียบง่ายกว่ามากๆดู เพื่อที่จะค่อยๆนำไปสู่ปัญหาหลักของเรากัน อ่ะ อันนี้คือข้อมูลของลูกบอลที่กำลังตกลงมาจากที่สูงครับ โห สังเกตเห็นเลยไหมครับว่ามันมีรูปแบบที่ชัดเจนมาก คาดเดาได้เป๊ะๆเลย ซึ่งเราสามารถอธิบายได้ด้วยสูตรทางคณิตศาสตร์สวยๆ อย่าง s เท่ากับ สิบหก t กำลังสอง ซึ่งมันต่างกับการเคลื่อนที่ของรถยนต์เมื่อกี้แบบคนละเรื่องเลย คือถึงแม้ว่าเราจะบอกตำแหน่งของวัตถุได้นะคะ แต่การจะนิยามคำว่าความเร็วณชั่วขณะหนึ่งเนี่ยกลับเป็นปัญหาที่ทำให้นักคิดเก่งๆ หลายคนต้องปวดหัวมานานเป็นร้อยๆ ปีเลยทีเดียว เรากลับมาที่คนขับรถคนเดิมกันอีกทีนะคะคำโต้แย้งของเขาที่ฟังดูฉลาดแต่จริง ๆ มันมีช่องโหว่อยู่นี่แหละ มันสะท้อนให้เห็นแก่นของปริศนาเรื่องความเร็ว ณขณะใดขณะหนึ่ง ได้ดีมากๆเลย ต้องบอกว่าปัญหานี้มันซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ ถึงขนาดที่ว่าในสมัยกรีกโบราณเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าปฏิทรรศน์หรือ paradox ดังๆ ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย หนึ่งในนั้นที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินก็คือปฏิทรรศน์ของซีโนนั่นเอง ลองคิดตามดูนะครับอะคิลิสเนี่ยวิ่งเร็วกว่าเต่า สิบ เท่า แต่ว่าให้เต่าออกตัวไปก่อนร้อยเมตร พออะคิลิสวิ่งไปถึงจุดที่เต่าเคยอยู่ เต่ามันก็ขยับไปข้างหน้าแล้ว สิบ เมตร ถูกไหมครับ พออะคิลิสวิ่งต่อไปอีก สิบ เมตร เต่าก็ขยับไปอีก หนึ่ง เมตร แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด จนดูเหมือนว่าอะคิลิสจะไม่มีทางแซงเต่าได้เลย นี่แหละครับ คือแก่นของปฏิทรรศน์ที่ว่า ถ้าเราสามารถแบ่งเวลาและระยะทางออกเป็นชิ้นส่วนเล็ก ๆ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ แล้วการเคลื่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง ๆ ได้ยังไง มันเกือบจะฟังดูเหมือนว่าการเคลื่อนที่เป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับ เป็นโมเมนต์ที่แบบ อ๋อ ขึ้นมาเลยก็ว่าได้ เมื่อมีคนเริ่มคิดว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราลองมองระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ในช่วงเวลาที่มันสั้นมากๆมากๆมากๆล่ะ จะเป็นยังไง โอเค เพื่อให้เห็นภาพนะ เรามาลองแก้ปัญหานี้กัน โดยใช้ตัวอย่างลูกบอลที่ตกลงมาเมื่อกี้ เพราะว่ามันมีสูตรที่ชัดเจนให้เราคำนวณได้ โจทย์ของเราก็คือ เราจะหาความเร็วที่แท้จริงของลูกบอล ณ วินาทีที่ ห้า แบบพอดีเป๊ะๆเลย ได้ยังไง เอาล่ะครับ วิธีแรกสุดเลย ง่ายๆ ก็คือเราลองดูว่าในช่วงวินาทีที่ สี่ ถึงวินาทีที่ ห้า เนี่ย ลูกบอลมันเคลื่อนที่ไปได้ไกลแค่ไหน คำนวณออกมาได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ฟุต แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเป็นแค่ความเร็วเฉลี่ยตลอดทั้งวินาทีนั้นนะครับ มันยังไม่ใช่ความเร็วณจุดเวลาวินาทีที่ ห้า เป๊ะๆที่เราอยากรู้ ทีนี้เรามาลองซูมเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิดนึง ถ้าเราลดช่วงเวลาลงเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีหลังวินาทีที่ ห้า ล่ะ ความเร็วเฉลี่ยที่คำนวณได้ โอ้โห กระโดดขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหก ฟุตต่อวินาทีเลย เห็นไหมคะว่าตัวเลขมันเปลี่ยนไปแล้ว เรากำลังเข้าใกล้คำตอบที่แท้จริงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วถ้าเราซูมเข้าไปให้สุดๆเลยล่ะ ลองดูที่ช่วงเวลาแค่หนึ่งในพันของวินาทีเท่านั้น ความเร็วที่เราคำนวณได้ตอนนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบจุดศูนย์หนึ่งหก ฟุตต่อวินาที เอ เริ่มสังเกตเห็น pattern อะไรบางอย่างหรือยังครับ ตัวเลขของเราเนี่ยมันกำลังวิ่งเข้าหาค่าค่าหนึ่งอย่างชัดเจนเลย และนี่คือคำตอบครับ พอเราบีบช่วงเวลาให้มันเล็กลงไปเรื่อยๆ จนแทบจะเป็นศูนย์เนี่ย ความเร็วที่เราคำนวณได้ มันก็จะวิ่งเข้าหาค่าที่แม่นยำเพียงค่าเดียว นั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟุตต่อวินาที พอดีเป๊ะเลยครับ ซึ่งไอเดียที่มันทรงพลังมากๆ แบบนี้เนี่ย มันก็มีชื่อเรียกของมันครับ และมันก็ได้สร้างเครื่องมือทางคณิตศาสตร์แขนงใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็คือแคลคูลัสนั่นเอง ไอกระบวนการซูมเข้าไปหาค่าที่แท้จริงในชั่วพริบตาที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้นี่แหละครับ คือหัวใจของแคลคูลัสเลย ในทางคณิตศาสตร์เราเรียกค่านี้ว่าอนุพันธ์ หรือ derivative และเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ds ส่วน dt มันก็คือค่าที่เกิดขึ้นเมื่อเราคำนวณอัตราส่วนระยะทางต่อเวลา ในขณะที่ช่วงเวลานั้น มันเล็กลงจนแทบจะเข้าใกล้ศูนย์เลย ผู้ที่คิดค้นแนวคิดนี้ขึ้นมาก็คือสองท่านนี้ครับ ไอแซค นิวตัน และกอตฟริด ไลบนิซ ซึ่งการค้นพบนี้มันไม่ได้เป็นแค่สูตรคณิตศาสตร์เฉยๆนะครับ แต่มันเหมือนกับการมอบภาษาใหม่ให้กับวงการวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว เพื่อที่จะเอาไว้อธิบายการเปลี่ยนแปลงและการเคลื่อนที่ได้ การไขปริศนาเรื่องความเร็วเนี่ย มันไม่ได้จบลงแค่การตอบคำถามนั้นคำถามเดียวนะครับ แต่มันได้ปลดล็อกความสามารถในการอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ในจักรวาลของเราได้อย่างน่าทึ่งเลย เราสามารถเอาไอเดียเรื่องอนุพันธ์เนี่ยมาใช้ซ้ำๆเพื่ออธิบายลำดับชั้นของการเคลื่อนที่ได้เลยครับ เริ่มจากตำแหน่งหรือ S พอเราหาอนุพันธ์ปุ๊บ เราก็จะได้ความเร็วออกมา และถ้าเราหาอนุพันธ์ของความเร็วอีกทีนึง เราก็จะได้ความเร่งออกมานั่นเองครับ ด้วยเครื่องมือใหม่อย่าง Calculus เนี่ย เราเลยไม่เพียงแค่อธิบายการเคลื่อนที่ได้ แต่เราสามารถสร้างแบบจำลองแล้วก็ทำนายมันได้อย่างแม่นยำสุดๆ ตั้งแต่ความเร่งคงที่ของของที่ตกลงมา ไปจนถึงการคำนวณเส้นทางโค้งที่มันซับซ้อนมากๆ ของลูกปืนใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้เราได้จากการไขปริศนาในครั้งนี้ก็คือ จากคำถามง่ายๆ เกี่ยวกับความเร็วเนี่ยนะคะ มันได้นำเราไปสู่การค้นพบ calculus ซึ่งเป็นเหมือนภาษาที่ทรงพลังมากๆสำหรับอธิบายการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบเลย แล้วหัวใจของมันก็เรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือไอเดียของการซูมเข้าไปมองโลก ในชั่วขณะที่เล็กที่สุดเท่าที่เราจะจินตนาการได้นั่นเอง และนี่คือสิ่งที่น่าคิดต่อนะครับ ถ้าคำถามง่ายๆ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ มันสามารถให้กำเนิดแคลคูลัสได้ขนาดนี้ แล้วคำถามง่ายๆ ในยุคปัจจุบันของเราล่ะครับ มันจะสามารถปลดล็อกโลกใบใหม่แบบไหนได้อีกในอนาคต